สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอ 1,500 พาเพลินนะคะก็มาเร็วนิดนึงสำหรับวิดีโอนี้นะคะมาก่อนสิ้นเดือนไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยเพราะว่ามันมีโปรดีๆสาลี่ก็เลยไปกว้านซื้อมานะคะแล้วก็สาลี่ขึ้นรูปใน Facebook ด้วยว่าโปรดีๆพวกนั้นคืออะไรนะคะมีหลายๆคนไปตามเก็บโปรมาเหมือนสาลี่แน่ๆเลยนะสาลี่ไปมาทั้ง2ร้านเลยงวดนี้นะคะไปมาทั้งร้านวสันต์แล้วก็ร้านบูธเลยนะแล้วก็มีงบประมาณ 1,500 บาทเหมือนเช่นเคยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าสาลี่ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ในการซื้อของทั้ง2ถุงนี้ เอาละมาดูจุดเริ่มต้นของการแบบซื้อของในครั้งนี้เลยนะคะก็จุดเริ่มต้นก็คือโปรของ Maybelline นะที่วสันต์สาขาเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยมันมีโปรก็คือโปร Eyeshadow Palette อันนี้นะคะเป็น Maybelline Hyper Diamond ลักษณะแบบนี้นะคะ palette นี้ถ้าสาลี่จำราคาไม่ผิดอยู่ที่ 499 หรือไงเนี่ยค่ะแล้วก็เขามาจัดโปรเหลือ 135 บาทแล้วแบบพอเห็นปุ๊บสาลี่แบบเฮ้ยอยากลอง Eyeshadow Palette อันนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็ 499 เนี่ยมันราคาสูงไปนิดนึงพอมันลดมาเหลือ 139 นี่สาลี่แบบโหไม่ได้ฉันต้องหยิบมานะคะเบอร์ที่สาลี่เลือกมาเนี่ยเป็น BR1 นะแล้วก็เป็นสีที่สาลี่อยากลองมานานแล้วเหมือนกันนะคะเป็น palette แบบนี้นะคะสาลี่ใช้แต่งตาในวันนี้ด้วยนะคะเป็น palette ที่ค่อนข้างจะ shimmer นิดนึงมี shimmer เยอะนิดนึงนะคะ ปกติสาลี่ไม่ค่อยชอบ shimmer เยอะๆลักษณะแบบนี้เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ลองใช้ดูแล้วก็โอเคสามารถใช้งานได้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่สวยแล้วก็สีจัดเนื้อสีจัดใช้ได้เลยทีเดียวอันนี้135 บาทเนี่ยแบบดีใจมากกระตู้วูมากนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะนอกจากนั้นเนี่ย เขายังเอา Maybelline Color Tattoo มาลดด้วยแล้วก็สาขาเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยเขาลดหลายๆสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีทองสี taupe ลดหลายๆสีเลยนะคะสาขาอื่นๆสาลี่ได้ข่าวว่าลดแค่สีฟ้าแต่ว่าสาขาของสาลี่เนี่ยลดทุกสีเลยนะคะสาลี่เลือกสีทองมานะคะเพราะว่าสาลี่ยังไม่มีสีนี้เลยแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่เนี่ยอาจจะมาทำแต่งหน้าลุคโทนสีทองทองบ้างก็เลยหยิบสีนี้มาเป็นสีเบอร์ 65 นะคะชื่อสีว่า Gold Rush นะคะด้านในก็เป็นครีมอายแชโดว์สีทองทองวันนี้สาลี่ก็ใช้ด้วยแหละใช้เป็น base ในการแต่งหน้าลุคนี้เป็นลักษณะแบบนี้สีสวยดีนะคะเวลาสวอชออกมาก็ทองดีโอ้โหทอง <laughs> ทองอันนี้สาลี่สวอชหนักไปหน่อยมันก็จะทองแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เวลานั้นก็เกลี่ยเอาก็สีสวยอย่างที่บอกว่าเหมาะดีสำหรับเป็น base ในการแต่งหน้าใช้อายแชโดว์ลุคสีทองทองนะคะอันนี้เนี่ยลดแล้วเหลืออยู่ที่ 150 บาท ไม่ซื้อได้ไงอ่ะเออเนอะก็เลยได้มาแล้วก็สาลี่เนี่ยหยิบมาเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวสาลี่จะเอามาทำ give away ด้วยยังไงเพื่อนๆก็รอเล่นละกันนะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นมาสก์อันนี้จากร้านวสันต์นะคะ เป็นของ Beauty Diary นะคะ ซึ่งสาลี่ก็ชื่นชอบมาสก์แผ่นยี่ห้อนี้อยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ราคา 79 บาทนะคะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1อยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองไปเช็คได้ที่ร้านวสันต์นะสาลี่ก็เลยเลือกซื้อมา 2 อันด้วยกัน สีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว Hydrating Mask นะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้น ยกกระชับผิวหน้าให้แต่งตึงกระจ่างใส ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นสำหรับบำรุงให้ความชุ่มชื้น ปกป้องผิวให้นุ่มนวลเมื่อสัมผัสนะคะเขาจะเป็นแบบมาร์ค2 step step แรกนี่ก็คือใช้ชีสมาร์กหน้าไปก่อน แล้วก็ step ที่2เนี่ยก็พอกมาร์คตัวเนื้อมาร์คตามไปนะคะ อันนี้ได้มา 2 ชิ้น 79 บาท ถูกไหมล่ะนะคะ แล้วก็มาดูยาทาเล็บของ L'Oreal กันบ้างนะคะ ปกติสาลี่ซื้อยาทาเล็บของ L'Oreal เนี่ยอยู่ที่ราคา 199 บาท แต่ว่าตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ที่ราคา 99 บาทนะคะ ก็แบบถูกมากนะคะ ประหยัดไปตั้ง 100 บาทนะแล้วก็สีที่สาลี่เลือกมาเนี่ยเป็นสีเบอร์ 602 นะคะ เป็นสีลักษณะแบบนี้ เป็นสีที่สาลี่ทาอยู่บนมือของสาลี่วันนี้ด้วย แล้วก็สาลี่ใช้ top coat ทาทับมันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเอง สีน่ารักสีมิ้นท์มิ้นอย่างเงี้ยสาลี่ชอบนะคะ แล้วก็เนื้อสีดีทีเดียวเป็นสีแบบ cream finish นะคะแล้วถือว่าเป็นสีพาสเทลที่ค่อนข้างทาง่ายนะสาลี่ว่าสาลี่ทาแค่ 2 รอบเองนะคะ แล้วก็ใช้ top coat ทาทับมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น่ารักทีเดียว 99 บาท ชื่นชอบมากเลย อันสุดท้ายจากร้านวสันต์นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ทนกระแสไม่ไหวเห็นหลายๆคนเขาชอบใช้กันนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้องกุ้งมาทำวิดีโอซื้อซ้ำด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water นะคะตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 331 บาท จากราคาเดิมเนี่ยมัน 399 บาทนะ แล้วสาลี่ได้มา 331 บาทก็ถูกเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วก็จะมารายงานผลด้วยว่า เอ๊ะ มันดีจริงไหมนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ตื่นเต้นที่จะได้ลองมากเลย หมดแล้วนะคะสำหรับโปรที่ร้านวสันต์ที่สาลี่ไปซื้อมานะทีนี้เงินมันยังเหลืออยู่สาลี่ก็เลยเดินไปที่ร้านบูธนะคะ ไปดูว่าเอ๊ะเราอยากได้อะไรบ้างไหมนะคะ ที่ร้านบูธนะ อันแรกเลยนะคะ ที่สาลี่ไปซื้อมาเพราะว่าสำลีที่ใช้อยู่เนี่ยมันหมดก็จะเป็นเจ้าตัวนี้บูธนะคะ Baby Large Cotton Wool Pad นะคะสาลี่ใช้อันนี้บ้างประปรายเพื่อนๆเห็นบ้างแล้วในอดีตนะคะ ก็ถือว่าเป็นสำลีที่ดีนะสาลี่ว่าสาลี่ใช้มาหลายแพ็คแล้วนะ แล้วก็ใช้แล้วก็ไม่ยุ่ยนี่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เนี่ยคือใช้เมื่อคืนนะคะดำสักนิดหนึ่งคือเก็บมาตั้งแต่เมื่อคืนจะหยิบมาให้ดูว่ามันใช้แล้วมันไม่ยุ่ยถูแบบถูยังไงมันก็ไม่ยุ่ยนะคะ ก็เลยซื้อซ้ำมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 96 บาทนะคะ บางทีมันจะมีโปรโมชั่นเหลือ 80 บาท แต่ว่าตอนที่สาลี่ไปเนี่ยมันไม่มีนะสาลี่ก็เลยใช้บัตรบูธลด 5% เหลืออยู่ที่ 91 บาทนะคะ ก็มีบัตร Boots ก็ลดได้นิดหน่อยนะคะ ถัดมาก็หันไปเห็นเจ้า2ตัวนี้นะคะ เป็น Conditioning Nail Polish Remover Pad นะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็น Cotton Pad ที่เขาจุ่มน้ำยาล้างเล็บมาแล้ว เราก็แค่หยิบออกมาแล้วก็มาเช็ดที่เล็บของเรา มันก็สะดวกนะคะ ลักษณะแบบนี้สะดวกสำหรับการพกพา แต่ว่าสาลี่ยังไม่เคยใช้ก็เลยไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงสาลี่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้ออันไหนดี ก็เลยหยิบมาทั้ง2อันเลย มันเป็นยี่ห้อ Boots ทั้ง2อันเลยนะคะ สีชมพูเนี่ยเขาชื่อว่า Conditioning Nail Polish Remover Pad with Rosemary Oil นะคะ มีส่วนผสมของ Rosemary Oil ด้วย ทั้งหมดเนี่ยมี 15 แผ่นนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 80 บาท ใช้บัตร Boots ลด 5% ก็จะเหลืออยู่ที่ 76 บาทนะคะสลี่เลยหยิบมาลองด้วยเพราะว่าเป็นคนชอบกลิ่นโรสแมรี่อยู่แล้ว อันนี้เป็นของ Boots เหมือนกัน ชื่อว่า Conditioning Nail Polish Remover Pad สลี่เห็นว่ามันมีคำว่า acetone free นะคะ ก็เลยสนใจอยากจะลองเจ้าตัวนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 96 บาทนะคะ ใช้บัตร Boots ลดก็เหลือ 91 บาทนะคะ ราคาเท่ากันกับเจ้าตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้มี 15 แผ่นเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองดูว่าอันไหนดีกว่ากันนะคะ เงินยังเหลืออยู่นะคะสลี่ก็เลยแวะไปซื้อเจ้าตัวนี้มาด้วยที่ร้าน Boots นะคะ เป็นของ No.7 Lip Liner สีนูดซึ่งของสลี่เนี่ยหมดไปตั้งนาน แล้วก็สลี่พยายามหาตัวอื่นมาทดแทนก็ยังหาไม่ได้นะคะ สีนี้เป็นสีนูดที่ค่อนข้างจะสวยแล้วก็สลี่ว่ามันใช้ง่ายใช้แล้วเหมาะกับใครหลายๆคนนะคะ ลักษณะสีก็จะเป็นแบบนี้ สีนูดธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ ใช้ได้กับลิปสติกหลายๆแท่งนะ lip liner นี้เนี่ยมันลดราคาเหลืออยู่ที่ 290 บาทนะคะ แล้วก็บวกกับว่าใช้บัตร Boots ลดอีก 5% สลี่ก็ได้มาอยู่ที่ราคา 275 บาท 50 สตางค์นะ ทีนี้มาสรุปกันว่าสลี่ใช้เงินไปเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆบวกตามทันกันหรือเปล่านะคะสลี่จะบวกให้นะทั้งหมดเลยเนี่ยสลี่ใช้เงินไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1,327 บาท 50 สตางค์เย้ตบมือหน่อย <laughs> รัวกองแล้วก็ตบมือหน่อยนะคะ ยังไม่ถึง 1,500 บาทเลยได้ของมาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลบกันจริงๆจังๆลบ 1,500 แล้วเนี่ยนะคะก็จะเท่ากับว่าสาลี่เนี่ยเหลือเงินกลับบ้านมาด้วยนะครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างแรงนะคะ ฟินมาก <laughs> ก็สรุปว่าสาลี่เนี่ยเหลือเงินมาทั้งหมดเนี่ย172 บาทกับอีก50 สตางค์เป็นการช้อปปิ้งที่แบบมีความสุขมาก คืออันนี้ก็ลด อันนั้นก็ลด รู้สึกสนุกสนานไปหมดเลยนะคะ ชอบชอบจริงๆสำหรับการทำวิดีโอ1,500พาเพลินอันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารโปรดีๆเนี่ยก็ไปคลิกไลค์ Facebook ของสลี่ได้นะคะ เพราะว่าสลี่ก็มีอะไรก็อย่างที่บอกว่าจะขึ้นที่นั่น จะขึ้นรูปที่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วง Facebook ของสลี่เนี่ยสลี่ไม่ได้โพสต์พร่ำเพรื่อ ไม่ได้โพสต์ขายของตลอดเวลาสลี่โพสต์แค่โปรดีๆ แล้วก็เวลามีอะไรสลี่อยากจะคุยอะไรกับเพื่อนๆสลี่ก็โพสต์ทางนั้น ใช้สื่อนั้นในการพูดคุยกับเพื่อนๆมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แวะไปเป็นเพื่อนกันได้ใน Facebook ของสลี่นะ เดี๋ยวสลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของแล้วก็ราคาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างด้วยเช่นกันนะ แล้วก็เพื่อนๆถ้าอยากได้โปรแบบนี้เหมือนกันก็ลองไปเช็คดูที่วสันต์กับร้าน Boots ได้นะคะ วันนี้สลี่แบบสนุกสนานแล้วก็ชอบใจมากๆเลยสำหรับวิดีโอ1,500พาเพลินอันนี้รู้สึกว่าซื้อของแล้วคุ้มซื้อของแล้วได้อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็เดี๋ยวสลี่จะมาอัปเดตพวกของที่ซื้อมาว่าอะไรใช้ดีหรือใช้ไม่ดีนะคะ แล้วก็จะอัปเดตด้วยว่าลิปสติกที่สลี่ใช้ในวันนี้คือสิ่งที่สลี่เอามาโชว์ในวิดีโอ1,500พาเพลินอันที่แล้วนะคะ เป็นของ L'Oreal นะคะ รุ่น Star Collection ชื่อสีเนี่ย B406 นะคะ แล้วก็เป็นสีที่สลี่ชอบมากๆเลยนะคะ เป็นสีที่แบบอมน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็เป็นเนื้อลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื้นไม่แห้งเลยนะคะสลี่ชื่นชอบจริงๆ ใครอยากรู้ว่าทาออกมาแล้วเป็นยังไงก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ใครกำลังชื่นชอบลิปสติกสีน้ำตาลก็ลองไปหาเช็คดูที่ตามร้าน Boots และวัตสันต่างๆนะคะ วันนี้สลี่มีแค่นี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอ1,500พาเพลินของสลี่อันนี้นะคะ แล้วก็สลี่ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ลองติดตามชมละกัน วันนี้สลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย